เอาละครับตอนนี้เรามาถึงที่
ดอยอ่างขาง
เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรซุยถังเราอยู่ที่ซุยถัง
มามาดูกัน
นี่มาดู
รีวิวไปเลยครับรถแมคโครคูโบต้าครับ
รถแมคโครครับผม เฮ้ย
นี่ครับโห
ไม่ใช่เจได้เห็นกันง่ายๆนะครับ
ใช่ใช่คูโบต้าครับ
เฮ้ย อ๋อเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไฮดรอลิก
อันนี้มันจะเป็นนี่นี่อันนี้มันจะเป็นแบบที่เจาะไง
เจาะที่เจาะ
เจาะหลุม เปลี่ยนได้แล้วก็อันนั้นคือเปลี่ยนที่ตักไง
เนี่ยที่อย่างเงี้ย
ข้างหน้าเนี่ยดันได้เฮ้ยล้อยางนะครับ
โอ้ยเป็นล้อยางว่ะ
คันนี้แบบไม่มีแอร์อย่าไปขึ้นดิอย่าไปเล่นของเขาดิเราอะ
แอร์ธรรมชาติ
แอบ
ดูดูเฉยๆดิเคยคิดว่าขับได้ไหมเกียร์
แล้วขับอ่ะ โอ้หลายอย่างว่ะงงแล้ว
ฮะ
ต้องเรียนมาดันหน้าดันหน้าดันหลัง
ต้องเรียนด้วย
ใช่แมคโครบนยอดเขาอ่ะคิดดูดิเอามาได้ไงวะ
เออขึ้นมาไงวะเออขึ้นมาไงวะ
เออ จะขึ้นทางนี้มาหรือว่ายังไงเอาเดี๋ยววันนี้รีวิวให้ดูครับแมคโครบนยอด
เออ อ่าดูรอบๆหน่อยดูรอบๆรุ่น
เป็นบุญตาเหลือเกิน
รุ่น เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสามครับ
เฮ้ยรู้ชื่อรุ่นด้วยเหรอ
เนี่ยมันมีอยู่ติดอยู่อ่ะ
นี่ไง นี่ข้างล่างนี่ภาษาอังกฤษเนี่ย
อ๋อ เค เก้าหนึ่งสามครับซีรีส์สอง
เคเอ็กซ์เก้าหนึ่งสาม เออแสดงว่าต้องมีซีรีส์หนึ่ง
ใช่
อันนั้นอภิยาอินซีอะไรเกี่ยวไหม
น่าจะเป็นสติกเกอร์
นี่นั้นเอ้ยโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยนี่
นู่นนู่นตรงมือหลังมือนู่นนู่นคุณเลย
คุณเลย
ไปดีกว่าฮะไข่งูไข่งู ไข่ไก่บ้า
ไอ้ไอ้นี่ขายเขา โอเค
อ่ะดูวิววิวหน่อยนึงดูวิวสักหน่อยนึงไหนๆก็
ไหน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 ก็มาแล้วนี่
ทะเลหมอกอะไรหน่อยโอเคครับปิดปิดเลย
ดูวิวกันเท่าไหร่ครับ
ไปเลย
เห็นแล้วก็เห็นแล้วอ่ะ
แค่นี้เหรอ
เฮ้ยโอเคนี้อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เออ